On another level, levitating, yeah, yeah. Bougie and I'm bossy and I get them dollars. They can't even hate on what I'm doing now, now. 수근거려봤자 신경 쓰지 않아. 난 아니면 who's it about, huh? I'm on another level.
เชเลย
วันนี้ก็ไปหลายอย่างมากหลายที่มาก แต่ว่า
เชอะไรกันวะ
บอกเลยว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมาเพราะว่ามันสำคัญมาก
เอ้า เอ้าดูดิสองคนนี้
เพราะว่ามันเป็นรายการ
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างเงี้ย
รถเธอเราเท่นะ
ครับอากาศดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรถเธอเราเท่นะครับ
อากาศดีอากาศดี
ครับ
EP นี้ปกติเนี่ยถ้าเกิดถ่ายกับสาวๆเนี่ยจะต้องถ่ายตอนกลางวัน
อากาศดี เช้า
ตอนเช้าเช้าไม่ใช่กลางวันอะเช้าเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ยเราก็เปลี่ยนเพราะว่าอากาศมันดีช่วง
เช้า เช้าเช้า
ครับ
นี้อากาศดีวันนี้วันดีนะอากาศดี
อากาศดี
เปล่ามึงเพิ่งเสร็จงาน
บอกเลยนะวันนี้
ครับ
ว่า
ถ้าถ่ายรถเขาเราก็ถ่ายผู้ชายกูไม่มากูพูดตรง
ครับ
เอาจริงๆ
กูไม่มาแน่ๆวันนี้
ไม่ใช่มึงคนเดียวพวกกูก็ไม่หรอก
อะไร กูไม่มา
ครับ
เดี๋ยวเราถ่าย EP เนี้ยเราอาจจะได้ไปท่องเที่ยวหลายประเทศนะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อย
เฮ้ยจริงดิ
เฉลยก็เดี๋ยวว่าไม่ตื่นเต้นดิ
จริงดิได้ไปเที่ยวจริงเหรอเนี่ย
ใช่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 บอกเลยว่า EP เนี้ย
ไอ้เทียบไม่เอาแล้วนะที่แบบออกไปแล้วไปเขาใหญ่
ถูก สมยศถูกใจมึงเพราะว่าก่อนมึงอ่ะ
ฮะ
ชอบสายการบินต่างๆสมยศเนี่ยเขาชอบสายการบินต่าง
ทำไมครับมีความใฝ่ฝันอยากเป็น
มึงไม่ต้องไปว่า
ๆไม่มึงแต่งงานแล้วมึงพูดได้ไม่เป็นไรหรอก
นักบิน
มึงไม่ต้องไปว่า
กูพูดได้กูแต่งงานมา10 ปีแล้ว
ไม่ต้องไปมันเปลี่ยนเรื่องอื่นหน่อยปุ๊บ
โอเคเราอยู่กันที่ 25G นะครับจริงๆก็ 25G นี่เป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าคุ้นเคยอยู่แล้ว
25G 25G
ใช่ผมว่า
ใช่
มากันบ่อย
คน รักรถก็น่าจะคุ้น
ใช่ ใช่
ๆ
หูคุ้นดีก็
ใช่ใช่
ใช่
คือเป็นดูแลรถ
รถแจ๋วๆเยอะ
ใช่
สุดๆหนึ่งในแบบเขาเรียกว่า
บอกเลย
เทพ
คลัง
ตื่นเต้นอะตื่น
เทพ
เทพ
เต้นบอกเลยตื่นเต้นนะครับก็
เทพเทพ
ครับ
เป็นลักษณะว่าเป็น
แล้วเราจะพาไปดูรถเทพเหรอเนี่ยตกลง
เราไปดูไหมไปดูไหมมีรถอะไรบ้างไหม
ไหนๆเรามาแล้วเราก็ดูกันหน่อย
อ่ะดูหน่อยดูหน่อย
เยอะเยอะเยอะ
นี่บอกนะว่าเนี่ยนี่โคโรล่าปะเนี่ย
นี่
นี่โคโรล่าคุณเบียร์
ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะนี่โคโรล่าหรือว่าจี
ใช่
โคโรล่า
หรือว่ายาริส
โคโรล่า GR
GR Corolla ครับ5 ประตู
GR โคโรล่า
ใช่
ที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่ารถโตโยต้าที่ขับดีสุดที่เกิดมาที่เขาเคยขับคือโคโรล่า GR
ใช่
ใช่
โคโรล่าคือคันนี้
รุ่นนี้เป็นตัว RZ ก็คือแบบ
อ๋อ
เป็นตัวพิเศษเหรอครับเป็นตัว GR
อ๋อ ขายไหม
ฮะ
ขาย
รถโอนตังค์ดิ
อะไรนะ
โอนตังค์ดิ
กูจะบอกว่าตังค์ไม่พอแล้วนี่
นี่ที่เทพเบียร์ หลังคาเป็นเหมือนคาร์บอนคอมโพสิตแบบแลมโบ
เอา
เป็นลายแบบลายหินอ่อนเห็นไหมฮะ
อะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรหินอ่อนไง
คันนี้คือใช้งานได้เลย
ติดต่อได้เนาะ
ติดต่อเดี๋ยว
ขาย
คันเท่าไหร่
นี่รถใหม่
คันนี้ก็ประมาณ
ติดต่อมาได้ครับ
3 ปลาย
ถามไปปลาย
อืม
ถึง
คุ้มนะเขาบอกว่าดีมากและใช้งานดีมากด้วย
คุ้ม ใช่ก็คือเหมือน
แจ๋ว
ช่วงล่างดีมาก
ดีทุกอย่างอ่ะ
นั่งไปได้ทั้งครอบครัว มีเบาะหน้าเบาะหลังใส่ของได้แรง 300 ม้า
โอเคโอเคหลายอย่าง อ่ะนี่รถอะไร
นี่คันนี้จี๊ปรูบิคอน
คันนี้ผมว่าน้องสาวเบียร์ชอบ
จี๊ปรูบิคอน
ลุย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 
ภรรยาผม
ใช่
ลุยลุย
ตนจะเปิดหลังคาได้
ใช่
คนราคาด้วยเหรอ
ถลกได้ถลกได้
เปิดถลกได้หมดเลย
เออจริงว่ะ
ไม่เบียร์แต่มันถกนี้ได้หมดเลยนะไม่เบียร์
เฮ้ยพี่ คันนี้เจ๋งว่ะ
ตรงนี้ถอดได้ด้วยนะ
คันเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
คันเท่าไหร่อ่ะ
คันนี้ประมาณ5ต้น
ไอ้
ฮะ
มึงจะล่อทุกใครเหรอ
ไม่ใช่ถามอยู่
ตกใจเลยยุ้ย
ห้าเอาห้าต้น
และคันนี้คือพิเศษนะครับก็คือสมมติว่าถ้าเป็นคันที่ขายในไทยในโชว์รูมเนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่อง4สูบเทอร์โบ
อืม อืม อืม
อืม
แต่คันนี้เป็น
อืม
V6
อ๋อเครื่องใหญ่
เป็น6 สูบคันนี้สวยสีสวยด้วย
5
สีสวย
สีเดียวกับเสื้อเลย
ล้าน5 ล้านก็ดาวล้านกว่าบาทแล้วก็ผ่อนเอาเนาะ
ไอ้จะผ่อนทุกอย่างแล้วแต่ช่วงนี้
นี่แต่คันนี้สุด
นี่อะไร GR
จ้า
GRMN
ยาริส
Yaris MN
ไม่ใช่ยาริสครับเป็นโคโรนา
ไม่ใช่ โคโรล่า
โคล่า MN อีก
ใช่
MN
M คืออันนี้6อันนั้น
ใช่โหดกว่า
ราคาเท่าหนึ่งของอันนั้น
ใช่
เจโดนี่เป็น
นี่คน
ไม่เป็นสิบเนี่ย
เกื
ไม่ใช่เกือบ
เกือบ 10ป่ะ
อบ
เหรอ
คันนี้คือไม่มีเบาะหลังลดน้ำหนักสีเทาด้าน
lightweight
กี่คันทั่วโลก
70ครับ
ไม่ใช่น้อยสัตว์อ่ะ
70 ถ้ายาริส50แต่สีเทาด้านนะเฉพาะเทาด้านนะ
ผมมีรถเทพๆเลยนี่ก็ 2,000
คันนี้ก็คือสุดของ GR Yaris แล้วก็คือ
ใช่
อ๋อ
MN
GRMN คันนี้คือที่เราเห็นที่ฮ่องกงแต่น่าจะเป็นตัวใหม่กว่าที่ตอนนั้นเราไปถ่ายกัน
อ่าฮะ โอเค
ที่เรากรีดการ์ด
ที่เรากีกากัน
ใช่
ซึ่งคันนี้ก็คือเป็นตัว track package นะครับก็จะมี
แต่แพ็คก็จะมี roll bar
แพ็ค
roll bar มี
เบาะ bucket seat
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะ
ใช่ครับ
ขายทุกคันนะครับซูเปอร์
คันนี้ก็มีรถนะครับถ้าสนใจเป็นซูปราแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะไม่ใช่เกียร์ออโต้
ใช่
อันนี้คือแต่งมาแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนล้อมาแล้ว
ใช่นี่ใส่ล้อมา
ล้อแม่งโคตรสวยเลยวันนี้
คันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ
อะไร
รถมินิครับ10 ล้านครับ
บ้า
จริงๆอันนี้จะเป็นตัว
10 ล้านเบียร์
remaster ก็คือ
อ๋อเคยได้ยินนะเคยได้
ที่ตัวไอ้
ที่ทำจากโรงงานมา
ใช่ครับเนี่ยครับเขาก็จะมีเขียนเดวิดบราวน์
ครับเอกครับ
เด็กโทรมาเหรอ
เอกโทรมา
เด็กโทรมาเราคุยที่เด็กที่ไหน
เด็กโทรมาใช่ฮะ
เด็ก
เด็กรถสไลด์
ที่เป็นแอร์ป่ะ
ไม่ต้องพูด
แล้วก็คันนี้ผมว่า
จ้ะ
นี่อะไร
อาบอลน่าจะชอบ
GR Yaris
GR Yaris แต่เป็นตัว Rally Package จะสูง
เดี๋ยวนะ เขาจะมี GR กี่คันเนาะเนี่ยที่เนี่ย
มันมีหลายแพ็กเกจครับ
อ๋อหลายแพ็กเก
มีหลายแพ็คมีหลายแพ็ค
นี่ดูล้อมันจะมีความแรลลี่เป็นแบบทั้งฝุ่นนิดนึง
จ ทางฝุ่นนี่ FL5
คันนี้ไม่ต้องพูดถึง
FL5 ทำไมจกข้างสีแดงอ่ะ
รถ ก็เป็นตัวแพ็กเกจ
ของแต่ง
เอาของแต่งโอ
ของแต่งมา
ของแต่ง
เค
อันนี้ BRZ
GRZ
ก็คือเหมือน 86 แต่นี่เป็นซูบารุครับอันนี้เป็นตัว
อ๋อนี่เป็นซูบารุนี่หว่า
10 ปีใช่ไหมฮะมันก็จะมีเขียนตรงประตู
ก็ 25G นะครับมา
ใช่
มีรถหลายแบบแล้วก็เขามี hotel ด้วยมั้ง hotel
ใช่ครับก็มีรับฝากรถใช่ม
ฝาก ได้
ล้างรถ
ี car care
car care
มีรถ
car care
ใช่ครับ
สั่งรถใหม่
ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้แล้วก็มาก็คือติดต่อน้องเปาได้เลยคุณเปาดีกว่า
ใช่
คุณเปานะครับติดต่อได้นะครับ
ราคาพิเศษครับผมบอกเลยต้องโดนแน่นอน
เจ๋งทุกคัน
เจ๋งจริง
คือก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อได้
ครับ แล้วยังไงนะครับตกลงวันนี้
วันนี้
ครับ
อย่างที่เกริ่นตอนต้นน่ะถ้าวันนี้รถเขาเราโก้
คือกูไม่มา
กูไม่มา
ครับ
กูก็ไม่มา
แต่วันนี้ เป็นรถเธอเราเท่แล้วก็คือจริงๆผม
ไม่เอาจริงๆรถเขาเราโก้ยังมีอยู่เหรอ
ไม่มีแล้วเขายุบไปแล้ว
เออ ผมดูตารางตัดแล้วผมไม่เห็นเลย
นานๆ ที่ถ่าย ปีนี้ถ่ายยังไม่ถ่ายเลยอะ
ไม่ได้
ไม่นี้ไม่เห็นมีถ่ายเลย
แล้วก็ไม่มี list ว่าจะถ่ายด้วย
ใช่
ยังไม่ว่าถ่ายแล้วมึงนั่งอยู่แล้วเนี่ย
อะไรวะก็กูลงไปเปิดกระป๋องอ่ะเนี่ยแล้วรายการกูถูกยุบไปซะงั้น
ใช่
เออเจ้าของช่องก็ยึดรายการขึ้นมา
สดชื่นนะสดชื่นเนาะ
อาจารย์
ชนแก้ว
ครับผม
ดื่มให้กับความสำเร็จของเรา
คืออากาศร้อนๆก็ดื่มเราก็สดชื่น
อากาศเย็นยิ่งดี
อากาศเย็นๆดื่มก็แหมเราก็มีความสุข
ใช่เราขับรถพี่เติ้งวันนี้เราก็กินนี่เลย
ครับ อืม
นะครับ Zero Sugar ด้วย
โอเค
ใช่ครับผมชอบอะ
ดีมากแล้วไงนะครับอะไรนะครับโอเควันนี้คือรายการรถเธอเราเท่
เลมอน อูมิ
วันนี้แขกรับเชิญเราเขาก็เดินจริงๆเขาอยู่หลังกล้องแต่เขาเดินตามเราอยู่นะครับ
หลายเรื่องอะเรา
ครับ
แล้วก็
ไป
เรากำลังจะมาดูคันนี้
คันไหน
<coughs> ซึ่งเป็นรถที่เราชอบมาก
ครับ
แน่นอนครับตอนนี้กระแสของซูปรากำลังจะมานะครับ
มาแล้วล่ะ
อันนี้คือซูปราเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็น MK นะ
MK3
ครับ
4ดิ
สีน้ำมันนุ่นดิ
ใช่ เอาเป็น A70 แล้วกัน
MK 4 ดิ
JC80
A80
A80
MK 4ดิ
อ่ะไปขึ้นดู
เฮ้ยมึงต้องรู้ดิเรื่องง่ายๆแค่นี้ไอ้เหี้ยทำมาตั้งนานขอเชิญแขกรับ
นี่
เชิญคนรู้ดีกว่า
เชิญครับ
ทำมาตั้งนานมึงเปลี่ยนรายการไปเปลี่ยนรายการมากูยังงงเลยตอนนี้
ฮะ ตอนนี้กูอยากคุยกับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เอาสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
And they all wanna come to my yard, ice me out and leave me alone. You know I be popping off, switching lanes, swapping cars. They throwing the bags at me, cause obviously I am a star.
และสาวสวยของเรานี่คือน้องพลอยนะครับ
อ่า เฮ้ยเสียงเปลี่ยนเลยอ่ะ
เออ
มีเสียงสองเสียงสาม
เออดูคนเราเดี๋ยวผมขอเชิญผู้ชายที่มากับน้องเขาเข้าเฟรมด้วย
ไม่ได้
เออ
ไม่ให้เข้า
ทำไมล่ะครับเขาอุตส่าห์มา
โอ้เสี
ไม่ได้
ไม่มี
โอเค
ใคร
ยง
ไม่ได้
มา
ดังด้วย
ไม่มีใช่ไหมอันนี้มาคนเดียวป่ะครับวันนี้
คนเดียวไม่มีมาคนเดียวค่ะมาคนเดียว
อ๋อเป็นผู้หญิงขับคนเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แต่พวกพี่อ่ะไม่น่ากลัวนะพวกพี่
อย่าใช้คำว่าพวก
ไม่
ใจดี
พี่อย่าใช้คำว่าพวกพี่
อย่าใช้ว่าพวกพี่ค่ะอย่าไปพวกพี่
อย่าใช้คำว่าพวกเลยครับ
จริงๆเราอาจจะอายุเท่ากันก็ได้นะ
อย่าใช้พวกพี่
จริงป่ะ
จริงๆ
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่บอก
กระซิบได้ป่ะ
เกิดปีอะไรอะไรยัง
เฮ้ยใช่ แต่อยู่ดูเด็กอยู่
รู้สึกรายการนี้เขาสนุกอยู่คนเดียวนะ
บอกเอาจริงๆนะผมบอก
ไอ้สัส
ตอนนี้คนเขาไปหมดแล้วเหลือ
เลยว่า เออ
เออ
สองคนแล้ว อาจจะเคยผ่านโซเชียลมาบ้างไหมแบบที่แบบรถคันนี้มีผ่านไหม
มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ค่อย
ไม่ค่อยได้ออกใช่เพราะว่างานยุ่ง
ได้ออกใช่ไม่ค่อยได้ออก
อื
ใช
ไป่ทำงาน
ม
ด้วยใช่
อ่ะทำงานอะไรครับ
เป็นลูกเรือค่ะ
เป็นลูกเรือ
อุ้ย
ซึ่งลูกเรือเนี่ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ไอ้สัส
ชอบไถไอจีเนี่ยแล้วก็จะเจอแต่ลูกเรือเนี่ยสีนู้นสีนี้สีนั้น
ตอนนี้กูไม่ถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
อะไรครับ
อะไรนะ
ฉากเสี่ยงตายเยอะไอ้สัส
มึงอย่ากลัวพี่ยศมึงแต่งงานแล้วมึงต้องกล้าหน่อยเนี่ยนี่
อ๋อที่พี่ยศเนี่ย ที่เขาขี้ร้อนเนี่ยเพราะเขาชอบแอร์เป็นคน
ใช่ใช่เขาชอบแอร์ใช่ใช่
ทำไมเดินไปไกลล่ะ
ติดคนอยู่แดน
ใช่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 
อะไร
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์สะใจที่หาย
เสี่ยงตายเหี้ย
อ่ะหยอกหยอกหยอกพี่เมย์ครับ
ครับเอามา
ไอ้เหี้ย
รักครอบครัวทั้งคู่
ซูป้าดีกว่ากลับมาเรื่อง
กลับลำเร็วยิ่งไป
เราดูซูป้าดีกว่าซูป้าดีกว่านะครับ
รถดีกว่า ทำไมต้องซูป้าแล้ว
ทำไมต้องซูป้าใช่
ทำไมต้องแต่ง Top Secret ด้วย
นี่
อ๋อเริ่มแรกเลยคือแต่ง Top Secret เพราะว่า
อืม
ซื้อมาเป็นแบบนี้
โอเค
ใช่
ครับ ไม่แต่คือเห็นแล้วชอบ
ก็คือ ใช่เห็นแล้วชอบเลยค่ะ
กี่ปีแล้วครับคันนี้
โอเค
<coughs> อยู่กับเรากี่ปีแล้ว
12 ปี
กี่ปีนะ
ฮะ
12 ปีแล้ว
อยู่ 12 ปีแล้ว
จริงดิ
ใช่
ผมมีรถซิ่ง12 ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเป็นรถคันแรกที่ซื้อแล้วก็เป็นรถคันแรกที่หัดขับด้วย
จริง
อ๋อเหรอครับ
แช่แค่
ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่ามีบุญมากเพราะหัดขับกับซูปรา
<laughs> ใช่ค่ะ
เช็ดก็
นะครับถือว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าไม่มีรถอะไรให้หัดขับแล้ว
หัดขับรถกับซูป้าว่ะ
เออ
เออว่ะ
ซูป้าแต่งด้วยนะ
สิบ ใช
ซูป้าแต่งด้ว่ย
คือตอนเราขับรถไม่เป็นเราเห็นรถแต่งเนี่ยผมคิดว่าเราจะไม่ค่อยกล้ามันจะมีความแบบเตี้ยนะมันจะ
อืม
ใช่
เอ๊ะ
ใช่ใช่
ใช่
นู่นนี่ก็ถือว่า
แต่มันก็ทำให้เราเก่งนะคะ แบบว่า
ใช่
ไม่แต่
โดนบ่อยไหมครับก็คือลิ้นเลิ้น
ครั้งเดียวค่ะ
อ๋อจริงป่ะ
จริงดิ
ครั้งเดียวแต่ว่าจุ๊บ
แสดงว่าเป็นคนระวัง
นิดเดียวเพราะว่าตอนนั้นเอาหมาไปด้วยแล้วก็นั่งเล่นกับหมาแล้วรถติดก็ไหลไปเรื่อยๆคือไปจุ๊บคันหน้า
ครับ โอเคซึ่งก็
เอาไปว่าคันนี้
ใช่
นานแล้ว
คือเป็นรถที่แบบใช้งานได้เลยใช่ไหมแบบว่าขับไปห้างได้
ใช้ได้ ไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเตี้ยพี่เบียร์ใช่มันต้องเลือกสถานที่ไปนิดนึง
อ๋อมัน อ๋อมันโอเค
อืม
ใช
ล้อล้นอะไรมันก็
่
โอ้ยแต่เก็บรถไปถึง12
ยังไง
ปีอะ
ใช
12 ปี่นี่คือ
อันนี้คือสีเดิมเลยนะไม่เคยทำเลย
ไอ้เหี้ยพวกเราขายแดงอีกแล้ว
ขอถามนะครับ 12 ปีที่แล้วซื้อมาราคาเท่าไหร่พอจำได้ไหมฮะ
ประมาณ1,050,000
แล้วรู้ไหมครับว่าวันนี้ตอนนี้มันราคาขายกันเท่าไหร่
โลค่ะก็มีตั้งแต่ล้านปลายจนถึง2-3 ล้านขึ้นไปแล้วแต่สภาพ
ก็ถือว่าราคาก็ double ขึ้นไป
ขายไหมสม
ใช่
ก็ถือว่า
ยศจะซื้อโอนเลย
จริงเหรอคะ
เอาวันนี้รอดกันพวกเรา
เอาวันนี้ใช่ไหมต้องวันนี้
เอาวันเนี้
ครับ
พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้นะเอาวันนี้ก่อนนะ
ยตอนเนี้ย ไม่ใช่พรุ่งนี้เอาตอนเนี้ย
เอาวันนี้ตอนนี้นาทีนี้รอดก่อน
ให้รอด
ครับอืม
ต้องบอกว่าคนที่เก็บซูเปอร์ได้จนถึงวันนี้12 ปีอ่ะแปลว่าไม่ได้ร้อนตังค์
ไม่ร้อนแล้วก็ใช่
ใช่
ชอบค่ะ
แปลว่าเขามีการมี
เป็นรถที่ชอบ
งานมีการทำ
เพราะพวกเราสนานกันไม่ได้กัน
ไอ้พูดตรงๆนะ12 ปีอยู่ถึงไหม
ไม่ถึง
มันจะมีวันหนึ่งที่แบบไม่ไหวแล้วเว้ยขาย
ใช่
ไอ้เหี้ยไปแต่ล้านแปดแล้ว
เอาจริง1.5 ล้านกลับไปแล้ว
แสดงว่ารักงั้นถามต่อว่าแล้วทำไมในยุคนั้นครับสมมติว่าโอเคเหมือนเราพอมีกำลังมันก็จะมีทั้ง
ค่ะ
Supra มี Sky ก็คือมีตัวสี่
เออ
เซ
นะครับ
ใช่ใช่
เว่น
ไอทำไมถึงต้องเป็น
ใช่
Supra เนี่ยเป็นผู้หญิงแบบไอเซ
เออ
คือ
เว่นก็ดูไม่สวยกว่าหรอหรืออะไร
ชอบ
อืม
i7 ก็ชอบแต่ว่าพอมีกำลังจะซื้อเนี่ย
ชอบใช่ไหมครับ
พี่มี
<laughs> มันก็ราคา2 ล้านเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่มี
อ๋อ
X7 2 คัน
รู้เห็นเคยเห็น
พี่มี X7 2 คันเลยแล้ว
โอ้อวดอะอวดอวดจ้ะ
หลังหลังขี้ขิงด้วยเฮีย
เออแล้วก็แบบ
ไม่เจออาทิตย์เดียวขิงขึ้นด้วย
อวย อวยตัวเอง
โอ้ยตัวเอง
<laughs> ขิงเพื่อนตัวเอง
แล้วก็เหมือนหาข้ออ้างในการแบบจุกกิ๊กจุกกิ๊ก10 ปีมันไม่ผิดมันผิดน้อย
เออ จุกจิก ไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรอยู่
รู้จักเสริมหล่อรู้จักเสริมหล่อด้วย
คุยเรื่องอะไรอยู่ ไม่ตอนนี้กูกลัวอะไรว่าตอนแรกอะสาวผมสั้น
ครับ ครับ
แล้วสาวผมยาวกูกลัวมีสาวผมมาโผล่มาวะ
เออเดี๋ยว
ไม่ อย่าส่งให้เมียดูนะเว้ย
จะบอกว่า
ถ้าอยากให้มีรายการนี้อย่าส่งให้เมียดูนะเว้ย
ภาพนั้นเนี่ยไม่ได้แอคนะเจ๊เขาโบกจริงๆ
ตบจริง
อันนี้โบกจริงใช่ไหมได้ยินเสียงพี่โยได้ยินเสียงป่ะ
โบกจริงๆ
ฮะนี่
ได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยินผมอยู่ผม
มีรูปอยู่เก็บไว้อยู่ผมเก็บ
เสียงมันเป็นไงเสียงมันเป็นไงเสียงมันเป็นไง
ฮะ
ปั๊บ
ชอบซูเปอร์เพราะ
ใช่ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นตอนนั้นไปรู้สึกจะไปเจอจอดอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ก็เหรอครับ
ใช่เห็นแล้วก็แบบว่าเออคันนี้แหละ
อ๋อ
ต้องเก็บตังค์ซื้อให้ได้
แล้วถ้าสมมติว่าย้อนกลับ
นี่
ทำไมเก็บเก่งยังวะ
ไปตอนนั้น
ค่ะ
ถ้าเรื่องเงินไม่มีปัญหาสมมตินะครับยังจะเลือก Supra อยู่ไหมหรือเอ๊ะ Skyline ก็สวยหรือก็ยังไงก็ Supra
สกายสักไม่ชอบค่ะชอบซูเปอร์
ไม่ชอบ
ชอบซูเปอร์
ต้องเป็นซูเปอร์ใช่
โอเคถ้างั้นมั่นใจ
แปลว่าถ้า
เพราะว่าเขาเป็นรถที่มี
ซูป้า
ย้อนเวลาได้ก็ซื้อซูเปอร์เหมือนเดิม
ซื้อซูเปอร์เป็นคันแรกนะ
โอเค
และนี่ก็คือชุดแต่ง Top Secret นะครับ
ท็อปที่เขตมา
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็จะเป็นตัว
ใช่ค่ะ
ไม่ wide body
เล็ก
ใช่เป็นตัว
ไม่ไหว
เป็นชุด
อย่างของเบียร์ก็ของพี่เบียร์เขาจะเป็นตัว wide body
เล็ก ใช่เป็น wide body
พอดีคุยกันต้องบอกคนดูนะบอกว่าน้องเขาไม่ได้มาออกขอออกนะเราทักเข้าไปนะ
ใช่
ครับ
เพราะเห็นเขาขับ
ไม่ครับ
ซูเปอร์พอดีเหมือนกัน
ใช่แล้วก็นึกว่าพี่เบียร์เป็นมิจฉาชีพด้วยนะ
จริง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 
เอาแล้วเรื่องจริงมันคือมิจฉาชีพ
เขานึกว่ากูนี่อาชีพจริงใช่
ไม่
มันคือมิจฉาชีพ
นึกถูกแล้ว
เออ
ไม่เพราะไม่เอาเพจทักเอา Facebook ส่วนตัวทักไป
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยใช่เหรอ
มันคือมิจฉาชีพไง
เขาก็แบบเหมือนจะไม่คุยเว้ย
อืม
ไอ้เหี้ย
แล้วนึกกูเป็นมิจฉาชีพเว้ย
ก็ใช่ไง
เพราะพี่อาชีพก็เยอะ
ก็เลย
ไม่หรอกพลอยอะไม่ค่อยออกโซเชียลแล้วพี่เบียร์ได้ Facebook พลอยมาจากไหน
เอางี้พี่บอกให้
เอาแล้วเนี่ย
พี่ยศกลางคืนเขาทำอะไร ผมบอกให้อะ
ไม่เพราะว่าพลอยเป็นคนไม่ลงโซเชียลไงไม่มี
แม่งแคปทั้งคืนเลย
คนเรามันก็จะหาจากไหนล่ะครับถ้าเขาไม่ไถไถไถ
ใครรู้จักพลอยอยู่แล้ว
ใส่โซเชียล
เอาจริงๆนะ
ใครจากไหนอ่
ไถ
บอกกันนะเอาจริงนะตอนนี้คนน่ะที่เป็นน้องผู้หญิงอ่ะ
ะ ค่ะ
อยากจะมาออกรถเธอเราเท่เนี่ยส่งมาเพียบเลย แต่กูก็ชอบไปเลือกเองนึกออกป่ะคนที่อยากถ่ายอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
ครับ
คือมี character ว่าขับรถแบบนี้
ครับ
ค่ะ
รถที่เราชอบพอดีแล้วเดี๋ยว
เอาง่ายๆไม่ต้องพูดหรอกเอาที่มันชอบอ่ะ
เออ
เอาที่มันชอบอ่ะ
โอเคมันชอบแล้วเป็นลูกเรือเหนื่อยไหมครับ
ได้ ก็เหนื่อย <chuckles> เหนื่อย
สรุปเราจะคุยเรื่องรถหรือเรื่องงานวะไอ้เหี้ยอะไรเข้าตาวะ
จริงเราจะคุยเรื่องไหนกันได้
ปนปน
<chuckles>
ใช่
อ่ะชนแก้วครับเก่ง
อ่า
อ่ะ
แล้วขับโอเค
มา
พี่เตอร์ครับผมว่ารายการนี้เรายืนสองคนเฉยๆก็ได้นะพี่ไม่ต้องทำเชี่ยอะไรก็ได้เออแล้ว
เรา ก็คุยเรื่องรถแหละ
อันนี้เปิดฝากระโปรงดูได้ไหมครับ
รอสปอนเข้า
ได้ค่ะ
เปิดฝากระโปรงหน่อยครับเดี๋ยวพี่ถือให้ครับ
อ่า ขอบคุณ
โอ้โห
อ่ะทำอะไรมาบ้างดีกว่าครับแต่งอะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวครับ
เอา
นอกจาก
มันถือน้ำให้กินด้วยครับ
ชุดแต่งที่เป็น Top Secret แล้วครับ
เครื่องทำมาค่ะ
เฮ้ย
เหรอครับ
เดี๋ยวเปิด
เครื่องทำ
เปิดดูเครื่องเลยเปิดดูเครื่องเลยซึ่งสติกเกอร์เนี่ยเป็นสติกเกอร์เหมือนคันขาวเนาะ
ใช่
รู้น้องพลอยรู้ไหมว่า2001คืออะไรรู้ไหม พอจะรู้ไหม
ปี
ปีอะไร
ปี
ไม่ใช่ปีเกิดใครแน่
แล้วเบียร์รู้ป่ะ
คิดว่าปีอะไรรู้2001คือปีที่ Top Secret ย้ายมาตั้งตรงที่เราไปอ่ะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ก่อนนั้นเขาอยู่อีกอู่หนึ่ง
นี่ถามจริงก็คือนอนคุยนากาตะหรือยังไงกัน
นอนคุยกันนากาตะรู้เป็นแฟนคลับนากาตะ
ไอ้เชี่ย
อันนี้ดีนะครับถ้าเกิดเป็นรถซิ่งที่ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนเหมือนกับพวกกระโปรงเบาๆเนี่ยก็คือตัวจะมีกิ๊บล็อกฝา
ผู้หญิงเปิดกิ๊บล็อกฝากระโปรงอ่ะ
ใช่แต่
กระโปรง
นานๆเห็นผู้หญิงเปิด
ว่ากิฟล็อกมันหายไปแล้วค่ะอันนี้ก็เลยซื้อร้าน20 บาท
อันนี้นะ หันให้คนดูให้กล้องดูหน่อยอันนี้ถอดออกมาปุ๊บใส่เป็นตุ้มหูได้นะครับ
<chuckles> ร้าน20 บาทนะ
จางไหม
บาทสองบาทก็เล่น
<chuckles>
เล่นเล่นจริง
จางๆก็เล่น
เอา
ๆนี
เช็ดเค
อุ้ย
่ เฮ้ย
มีหอยด้วย
<chuckles>
นี
เครื่อง
่
อันนี้อย่าบอกนะว่าท่อไทเทเนียม
ใช่
ใช่ โอ้ทำดีเอ้ยสวยนะ
อันนี้ก็เพิ่งทำมา
สวยนะเออ
ไม่ก่อนเขาก่อนมาถ่ายเขาบอกรถหนูงอแงค่ะ
<chuckles> จริงๆมันเกี่ยวกับกล่อง
รถเป็นไรรถเป็นไร
Mac ECU อะค่ะพี่เหมือนพอเวลาเราไปอัปเดตมันอะ
อ๋อ อืม
มันเหมือนมันรวนอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องให้ช่างจูนใหม่
อืม ใช่มันต้องแบบต้องไฟ่จูนแบบเหมือนกับ
ใช ใช
แต่เป็นผู้ห่ญิงไม่ต้องรู้เยอะหรอกรู้เยอะมากไปก็น่ากลัว
อ่ะมันต้องรู้บางทีมันต้องรู้นะ
มีอะไรถ้าเกิดไม่รู้ก็ถามพี่ได้นะ
รู้เหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวถามต่อให้อีกที
ไม่รู้
ไอ้สัสแบตยังพ่วงไม่เป็นเลย
ไม่รู้
กี่แรงม้าครับดูพอรู้ไหม
จริงแบบกูยังโพสเป็นเลยเนี่ย
คือตอนนี้ยังไม่ได้เอาขึ้น
อืม
หอยเพราะว่า
แต่เคยแบบมีเจ้าของแบบเคย
ประมาณ400กว่า
ขึ้น dyno ครับก็เรียกขึ้น
400กว่าเชื่อ
dyno ขึ้น dyno ตั้งแต่ขับมาเนี่ยเคยแบบหลับไหมเคยแบบกินข้าวลิงเคยงอแงอะไรไหม
เออขึ้นไดโนพูด ไม่เคยนะคะไม่เคยไม่เคยเลย
ก็เต็มที่ก็เหมือนล่าสุดที่แบบยังรวนๆหน่อย
ใช่แค่เหมือนแบบ
นั่นนะครับมาเคยแดกเขาหรือไม่
เนี่ยอย่าให้นับเลย
คิดจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาเลยไหมครับเพราะเห็นเป็นเกียร์ตัว
ไม่ค่ะเพราะขับไม่เป็นพี่ไม่เป็นเลย
โอเคอ๋อโอเค
อ๋อยังไม่เป็นเดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยวพี่สอนถ้าเกียร์ธรรมดา
ไม่ได้เลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจริงแบบเป็นคนประสาทแบบประสาทสัมผัสแบบแย่มาก
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวตอนที่นั่งได้นั่งรถอ่ะเดี๋ยวพี่เอาซูเปอร์มาแล้วก็เดี๋ยวพี่จะสอนลองดูแล้วกันว่าขับยังไง
อืม
แล้ววันไหนว่างๆก็เดี๋ยวพี่สอนให้นะอันนี้คาปาก
อันนี้ก็อาณา
ขนาด
อ๋อ ทำไมวันนี้เล่นช้าวะสมองไม่ค่อยไปป่ะวะ
แป๊บนึง
ยังเบลอร์อยู่
มันยังเบลอ
ยังเพิ่งหาย
มันยังเบลออยู่
นี่ข้างใน
นี่ก็คือเป็นแขกรับเชิญผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับที่ภายในรถสะอาดมากๆกลิ่นหอมคือ
ใช่ใช่ใช่
ยศรถน้องพ่อกับรถผมใครสะอาดกว่า
ชื่นชมชื่นชม
เชียร์รถน้องสะอาดกว่า
ทำไมถึงเป็นพวงมาลัยสีแดงวะ
อ๋อนี่มัน
รู้ป่ะ
พวงมาลัย 86
เป็นของ 86 เพราะว่าพลอยจะใช้ระบบ paddle shift เข้ามา
อ๋
อ๋
มันนี่ใช้ shift ได้
อ
อ
เกียร์ปกติเป็น paddle shift ก็ได้
ไอ
อ๋อ
มันจะเร็วกว่า
เฮีย
งั้นกล่องต้องจูนครับถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ต้องจูน
ดูพวกเราโง่ขึ้นมาทันที
มันจะหนัก
ใช่
ดูโง่พอดีเลยมันคล้ายๆอารมณ์เหมือน
ครับ
R32 อะคาถา
ใช่ใช่
เหมือนซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆมาใส่ให้
สวย ครับ
กับรถเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะแบบ
เบรกก็เป็นของกริดดี้ที่ผมเห็น
ใช่ค่ะ
ช่วงล่างเป็นของอะไรพอจำได้ไหมครับ
ใช่
ช่วงล่างอะไรนะ
ก้มสิยศ
ดู
ดูฝาหน้าก็ได้
ก้มไหนบอกเป็นนักเลงรถกันก้มสิ
โอ้โหเดินยังลำบากเลยตอนเนี้ยเทอินมั้ง
อ๋อหมายถึงโช้คเหรอคะ
ใช่
ใช่ครับ
โช้คของเทอินโมโนเฟก
เทอินใช่ไหมครับสีเขียวบอกก็
เลคโล
เลคาโล
อะไรนะอา
SR6
อะไรนะเออสักอย่างนะ
R6
Super Star
ฟังเพลงไหมหรือไม่ฟังปกติ
ไม่ฟังค่ะเพราะว่าลำโพงเสียเราก็ไม่คิดจะฟังด้วยว่าอยากฟังเสียงเครื่องอย่าง
เหรอ นี่
นี่ถูกครับ
เดียว
เออ
รถแบบนี้ไม่
ฟังเสียงเครื่อง
ชื่นชม
ฟังเพลงค่ะ
แล้วด้วย
ฟังแต่เสียงบอฟอย่างเดียว
เติมน้ำมันอะไรครับคันนี้
E20
20นะ
E20 จูน E20
ใช่
อ๋อนี่ซุปเปอร์
มาใช่ไหมครับ
หายากไหมครับ
สตาร์
อะไรนะคะไม่ยากไม่ยากค่ะ
20หายากไม่ยากเนาะ
หาง่ายอยู่
บางจากนะครับเติม 20 นะครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วมีการดูแลรถยังไงบ้างโอเคสมมติเนี่ยเราใช้รถคันนี้มา12ปี
ใช่ ค่ะ
สมมติเนี่ยถ้ามีน้องๆเป็นผู้หญิงเฮ้ยแบบโอ้โหเท่แบบอยากจะมีรถซิ่งๆอย่างนี้บ้างมีดูแลยากไหมครับหรือว่า
ค่ะ ดูหมายถึงเรื่อง maintenance ใช่ไหมคะ
ใช
ก็ต้อง
่
maintenance ค่ะ
โอเค
เพราะว่ารถเขาเริ่มเก่าแล้ว
ก็ถือว่า
ใช
อืม
เก่าใช่ครับ
่ใช่เก่าก็แบบอย่างเครื่องเนี้ยก็ต้อง overhaul ใหม่ ใช
แล้วขับ่ สักเดือนนึงกี่ครั้งอะเดือนนึง
โอ้โห สองครั้งเองมั้งพี่เบียร์
ไม่ได้ขับเลย
โอ้ใช้
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่า
อ๋อไม่ค่อยเลย
น้อย
มันขับไปไหนไม่ได้ค่ะพี่เบียร์เสียงมันดัง
แต่สตาร์ ทบ้างไหมสตาร์ทบ้างไหม
ก็สตาร์ทตอนที่ขับออกบางทีพอขับไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เราขับบ้างไหมครับ
อะ
เราขับบ้างไหมครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ขับเลยครับ
ลงรถหรือยังครับ
คือผมจริงนะคืออันนี้คือคนปกติผมอาจจะไม่ปกติผมอาจจะขี่บ่อยเป็นคนบ้าขับรถนะแต่ว่า
ครับ
ไม่
เขาอาจจะยุ่งเขาบินเยอะไง
เมื่อก่อนพอก็ขับบ่อยอะแหละแต่12
ใช่
ปีแล้วไงพี่เบียร์
เอาละครับเดี๋ยวเราจะเพื่อไม่ให้การเวลาเสีย
เสียเวลาครับ
เราจะไปนั่งรถน้องนะครับและ
เราจะไปนั่งรถน้องก็คือพวกเรา
คนที่ไปเอ้าจะไม่รู้หรอคนนั่งได้คนเดียวอ่ะ
ไปหมดเลยไหม
เสียงเหน่อมาเลยอ่ะ
นั่งได้กี่คนครับ
เออข้างหลังได้นะคะ dog seat
ไม่ต้องเป็นหมาเหรอ dog seat เป็นหมาเหรอว้ายเป็นหมาเลยเป็นคนน่ะ
อ่าเป็น
เอางี้ต้อง
รายการสนองนี้ตัวเองอะคุณดูแลว
ถามน้องเขาดีกว่าว่า
ว่า
อยากขับคันนี้ให้พี่เบียร์นั่งหรือไปนั่งขับพี่ยศคันสีทอง
ไม่คันนี้เดี๋ยวพี่ขับให้
อ๋อ
น้องเขายังไม่ตอบเลย
นั่ง เดี๋ยวพี่ขับให้นั่ง
อ๋อโอ้ได้หมดเลยค่ะ
มาขึ้นรถครับไปครับไปครับ
ไป
อย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาไว้พี่ยศเดี๋ยวมา
เอออ่ะ
Another level, levitating, yeah, yeah. Bougie and I'm bossy and I kick them down low.
เรามาถ่ายรถเธอเราเท่ตอนกลางคืนนะแล้วปกติขับไม่เปิดแอร์เหรอ
ไม่เปิดค่ะถ้าเกิด
ทำไมอ่ะอุ้ยสาวซิ่งไม่เปิดแอร์ด้วยอ่ะ
เอา เรา ต้องฟังเสียงข้างนอกค่ะ
อ๋อต้องฟังเสียงข้างนอกด้วยอ๋อ
ใช่
แต่ว่า โอ้แต่ช่วงล่างนี่คือซิ่งมากเลยอะ
แข็งไหมพี่เบียร์
แล้ว
อยู่ในเททั้งคันเลย
นั่งไม่เหนื่อยเหรอขับอ่ะ
ไม่อ่ะชินแล้วใช่ชอบ feeling รถแบบ
อ๋อได้ อ๋อชินแล้ว เพราะปกติอะผู้หญิงก็น่าจะชอบรถแบบรถเบนซ์รถอะไรนิ่มๆบ้าง
อ๋อไม่ค่ะไม่ใช่สำหรับพลอย
ไม่แล้ววันอื่นที่ไม่ใช่คันนี้ใช้รถอะไรครับ
ใช้ บีเอ็ม ค่ะ
ใช้ บีเอ็ม
ใช่
แต่รู้สึกจะมีความสุขกับคันนี้
ใช่ค่ะความสุขคนละแบบพี่เบียร์ บีเอ็มก็ชอบก็ไปอีก
เหรอ
feeling หนึ่ง
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเดี๋ยวว่าคราวหน้าเราขับซูเปอร์ไปสองคนไปเที่ยวดีกว่า
ไป
อย่าบอกใครนะ
เดี๋ยวเจ๊มานะ
เจ๊คือใครอ่ะ
อ้าว
คือใครอ่ะเจ๊ไม่รู้จัก
เดี๋ยวโดนโบกอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวโดนบอกแล้วอ่ะเดี๋ยวโดนบอกด้วยอ่ะ
They can't even hit on what I'm doing now, now.
โอ้แต่เด้งมากอ่ะบอกเลยอ่ะ
แข่งไหมอ่ะ
เฮ้ยมีรถตามมาข้างหลังว่ะไอ้ทองมาพี่ยศขับตามมา
เอาเลยปะล่ะ
เอาแล้วแล้วแล้วเฮ้ยพอเบาลูกเบาเบาชิดซ้ายเข้าซ้ายนี่ซ้ายนี่ซอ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 ยนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวช้าๆก่อนไปก็ไปตรงไปตรงไปตรงไปโอ้โหลูกเอ้ย โอ้ หัวใจจะวายแต่วิ่งดีเหมือนกันนะ500ม้าเนี่ย500ใช่ไหมประมาณ500เนาะ
400แต่ torque มันประมาณ600 อ่ะพี่แต่ว่าถ้าใช้
อ๋อ โอเค
shift อ่ะมันจะเร็วกว่านี้อีกนะ
โอเค อ๋อโอเค โอ้ยเบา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 ลูกเสียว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 พอแล้ว สาวซิ่งนะครับสาวซิ่งเดี๋ยวพี่พาไปนั่งรถพี่เนาะ
ได้
ซูเปอร์เนี่ยมันนั่งดีนะมันกว้างนะข้างนอก
ใช่
มันนั่งสบายแสดงว่านี่เอาหมาขึ้นเอาอะไรขึ้นสบายเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่เอาขึ้นแล้วค่ะตั้งแต่เปลี่ยนเบาะเพราะว่าขนติดใช่
ทำไมอ่ะ อ๋อจะเป็นเบาะไม่เอาหมาขึ้นละ อ๋อโอเค
ไม่อนุญาตให้เอาขึ้นแล้ว
나만 최고란 말 안 하지만 day in day out TINAMINA slang and flavor 나 아니면 who's it about?
เฮ้ยขับตามมาทำไมวะเนี่ยขับตามไปทำไมอ่ะไม่ผมพาเขาไปน้องเขาไปนั่งเฉย
ก็กับพีเตอร์ไงขับไปดูไงก็รายการรถเธอเราเท่ไงก็ต้องขับตามป่ะวะ
ขับตามทำไมรอที่นี่สิ
ไม่รอกูจะไป
เดี๋ยวเชิญนั่งนะครับ
เอานี่เชิญนั่งด้วย
ใช่
โอ้โห
ยศดึงเบลให้น้องหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ก็ไม่ได้ทำมาให้มันฝั่งนี้มันรับได้
ขอบคุณค่ะ
บริการหน่อยดิ
โอ
แม่แขกรั้บเชิญยศ
ได้ยังได้ยัง ได้ไหม
รู้จักปะเนี่ย
ได้ได้ได้
ฮะ
ได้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 
รู้จักปะเนี่ยแขกรับเชิญนะเข้าใจปะ
รายการตามใจมึงอ่ะดูเลย
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for.
มันเดินทุ่ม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 นะ เอาจริงครับจริงแอบน่ารำคาญ
ชอบชอบชอบ
แล้วนี่คือแบบน้ำมันไม่เติมเลยน้ำมันจะหมดหมดเนี่ย
อ้าว เติมก่อนไหมพี่เบียร์
ไม่เป็นไรจ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเติม
ขอสองเกียร์พอนะคะ
พี่ก็กลัวไม่ต้องห่วงพี่ก็ขี้ปอด
อ๋ออ๋อ เอาเหรอ
ใช่
อะไร
พี่ขี้ปอด
โตแล้วทำมาพันม้าพี่เบียร์
นั่นแหละดิวิ่งไม่เคยถึงพันมา
ทำมาทำไมก่อน
วิ่งได้แค่500เอง
เพราะว่า500-600พอแล้วเอาจริงซูเปอร์ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่กลัวเหรอเนี่ย
ไม่กลัว
พี่กลัว
เอาไม่ไม่นะ
น้องไม่กลัวพี่กลัว เฮ้ย ไม่กลัว
กลัวแต่นั่งซูเปอร์ดีแบบกลัวนะ
อ๋อโอเคแต่พี่เป็นคนเหยียบแค่นี้แหละเหยียบแบบ ก็ไม่ค่อยเต็มกลัวไง
โอ้ยพอแล้วพี่เบียร์แค่นี้แหละกำลังสนุก
ได้เรา มีลูกแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ แค่นี้แหละ
ใช่
Who do you feel when they make you the monster? I am not scared of none of you imposters. Taking the lead now while they...
มันดึงแรงเหมือนกันเนาะ
มันต้องประมาณเกียร์สามอะไรเงี้ยถึงเกียร์สี่อะแรง
พลอยชอบเสียง blow off valve แบบอย่างนี้มากเลยอะเสียงคลายหน้าใบใช่ไหมพี่เบียร์
ใช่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 อันนี้ไม่มีคันนี้ไม่มีโบ๊ทป่ะครับเป็นออกหน้าใบเลย
แต่ของพลอยอะมัน อ๋อของพลอยอะมันไม่ดังขนาดนี้
When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the doors, they won't let me in. Taking no L's, yeah, I gotta win. Watch me kick.
ไงครับนั่งรถซูเปอร์
ดี
ดี
เป็นไงครับรอนรูปลักษณ์เป็นไง
ดึงหนัก
เมื่อกี้เขาบอกว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โหน่ากลัวมากเลย
แรงมาแรงมา
แรงแรงดึงหนักอยู่ค่ะ
ดึงหนัก
ก็อันนี้เป็นให้ดูซูเปอร์นะครับเป็นเขาเรียกว่าชุดใหญ่กับชุดเล็ก
อ่าใช่ คิดว่าเป็นรถรุ่นอื่นเหรอ
ครับ
ฮะ
ฮะก็ซูเปอร์ไงใช่
อะไร ไม่ให้ดูชุดใหญ่กับชุดเล็กเป็นไงครับ
อ๋อ แม่ <laughs> ต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้นด้วย
นี่ก็ครั้งแรกเลยที่ได้จอดกันชนหน้าเขาใช้กันชนคล้ายๆกันเนาะทรง
ใช่ใช่
ทรง
ใช่
คล้ายๆ
เดียวกัน
ค่ะ
ทรงคล้ายๆกันเนาะ
แต่ความกว้างอาจจะต่างกันใช่ไหม
ทรงเดียวกัน
ต่างกันใช่ใช่โป่งตูดหางคล้ายๆกัน
ฮะ
อ่ะดูเสร็จแล้วพรุ่งนี้มาตามนะ
ทำไมอ่ะจะกลับมาใช่ไหม
<laughs> เปล่า <laughs> เห็นนานๆจะนั่งดูรถสักที
ไม่เพิ่งเห็นอยู่แบบอยู่ด้วยกันสองคัน
สวย เอาจริงๆผมว่าชุดแต่ง Top Secret ของ Supra สวยเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เอาจริงๆนะ Top Secret อะ ชุดแต่งที่สวยที่สุดอาจจะเป็น Supra ก็ได้ว่ะ
ผมว่า Supra
อาจจะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนเขาตั้งใจแล้วก็เหมือนแบบ
นักตาตั้งใจ
เยอะเพราะว่าอย่าง GT อย่าง R34 อะไรมันก็ดูแบบนิดๆหน่อยๆ
ใช่
Supra นี่ดูแบบ
อลังการอ่ะ
เขาตั้งใจทำให้มัน
กับสาร 50Z อ่ะ
รู้ป่ะทำไมตอนนั้นมันทำอลังการ
ฮะ
นักตาเขากำลังบ้าอยู่
มีไฟ
กำลังแบบกำลังคลั่ง Supra ไม่ออกไปเป็นโป่งแซดออกไปเป็นโป่งเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยชอบขับรถไม่ดี
อืม
อืม
แล้วก็ขับรถใจแบบเหมือนขับรถไม่ดีนะบนถนนเนี่ยซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับคำพูดเนี้ยเพราะว่าผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่คนปะ
แม่เปลี่ยนรายการละ
ครับแล้วแต่คน
น้องพลอยฝากให้คนที่ใช้
รายการพี่เห็นด้วยละ
ท้องรถท้องถนนเนี่ยผู้หญิงขับรถเป็นไงบ้างเราขับรถเป็นไงบ้าง
ก็ไม่
เพราะดูขับรถดีพี่
อืม
ได้ว่าตัวเองขับรถดีขนาดนั้นด้วย <laughs> ดีอะค่ะอาจจะเพราะว่าชินกับคันนี้แล้ว
ดีคือ ก็คือ
ครับ
ด้วยค่ะใช่
แต่อยู่ด้วยกันมา12 ปีก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
ใช่
รถคู่ใจเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ในถนนความจริงก็ต้องใจเย็นๆแหละผมว่านะครับ
ใช่ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายคือรายการนี้เราทำให้ดูว่าเนี่ยผู้หญิงก็ชอบรถนะ
ครับ
ดูแลรถยังไงอะไรยัง
อืม
ใช่
ไงนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะ
ใช่
เอาเหรอ
ดูแลรถถ้าเกิดไม่รู้ คำถามไม่รู้ยังไงก็โทรมาถามพี่ก็ได้
โอเค
หรือถ้าเกิดพี่ไม่รับถ้าพี่ไม่รับจริงก็โทรหาพี่แล้วกัน
มีคำตอบให้ โอเค
แต่ส่วนใหญ่กูรับ
<laughs> ไม่ว่าใส่หน้าอย่างเดียวเดินไปหลังรถตลอด
เฮ้ย รายการตามใจแม่งอ่ะกูดูได้ไอ้เหี้ย
แล้วจะใช้คันนี้อีกนานไหม
เออ
ยังไม่มี
อะไรที่อยากได้มากกว่านี้
ยังไม่
มีไหม
อยากได้มากกว่า
เออ
เอาต้องเป็นรถ
นี้เหรอ
JDM รถญี่ปุ่นเนาะ
ไม่มีนะแต่ว่าอยากได้เป็นคันที่สองที่สาม
อ๋
ก็ตอนแรกมองไว้
อืม
อ
ก็คือเป็น iX7
นี่
ใช่อยากได้มากเพราะว่าชอบเสียงโรตารี่คือเป็นคนชอบเสียงรถแบบบึ้ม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 อะไรอย่าง
อันนี้คันที่สองที่อยากได้
ครับ
เงี้ยพี่
น้องพลอยพี่มีเซเว่น2 คันโรตารี่ 2 คันเลย
อ่าเห็นแล้ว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 อะ
เบื่อฮิปหาย
<chuckles>
งั้นมาถูกที่แล้วครับเพราะที่นี่มี
ใช่ครับผม
iX7 วิ่ง 2,000 โลแท้จากโรงงานจอดอยู่
โอ้ย ราคาไปไม่ได้
ไอ้แค่นั้นเวอร์มากอะคันนั้นเวอร์มากอะ
ลองโทรถามลองโทรคุยกันเองมีขายอยู่
แล้วก็ชอบซูบารุค่ะ
เอาซูบารุ
ซูบา
ใช
รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไห่น
รุแนะน
ตัวหน้าเหี่ยว
ำนะเหี่ยวสวย
หน้า
ใช
ครับ
เหี่ยว
อันนี้พี่เบียร์ไม่มีสักคันเลยค่ะ
่
ซูบารุพี่แนะนำเพราะซูบารุเนี่ย
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีสักคันเลยค่ะ
ราคายังไม่เวอร์เกินไปแล้วเป็นรถที่ขับดีมากครับ
ใช่
อืมก็เนี่ย
พี่โทรบอกใครขายซูบารุเดี๋ยวซื้อเลย
แนะนำ
อะไรนะ
ซื้อเลยโอนตังค์ให้ด้วยข้างหน่อย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยคันลูกเรือ
ต้องไม่ใส่ลูกเรือ
เดี๋ยวรถต้องให้อ่ะ
กูจะไม่เหลือลูกไป
เราต้องให้
โอเคป่ะ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ยร้อยเท่าไหร่
เล่นแล้วเนี่ย
167
ต่างกันนิดเดียว
ต่างนิดเดียวฮะ
นิดเดียว
7 เซน
นิดเดียว
ไอ้เหี้ยยืนเป็นโดเรมอนเลยกู
ก็ฝากไว้นะครับรถเธอเราเท่นะ
ได้ครับ
จะไปไหนอะฝากไว้อะ
เรา ก็ถ่ายสาวๆนะครับขับรถไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถไม่บ้านรถตู้รถเก๋งอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมด
ได้หมดนะครับเดี๋ยวทยอยน้องๆที่ส่งมาเดี๋ยวทยอยถ่ายแล้วก็รอดูในคลิปต่อๆไปได้นะครับ
โอเค
ครับ
ครับ
รายการตามใจเจ้าของช่องนะครับ
รายการนี้สนุกสนานครับ เพราะว่า
ใช่
รถเธอเราเท่ก็จะมาไม่ได้มาแทนแต่จะมาเยอะกว่ารถเขาโลโก้
มาเยอะกว่าทุกอย่าง
ใช่ครับ
ผมดูตารางแล้ว
แซงหมด
ใช่ใช่
มาเยอะกว่าทุกอย่างมาหมด
แม้
นะครับ
กระทั่งการดูแลก็ดูดีกว่าเยอะ
แต่ยืนยันว่า
นี่
ได้ทุกรถจริงๆ
เหมียว ไอเสื้อไอนั่นนะ
พี่เหมียวเอาคนเสื้อดำไปเก็บด้วยไอ้ที่คนจรจัดนะ
แต่ยืนยันว่าได้ทุกรถจริงๆนะขวัญเป็นผู้หญิงที่รักรถพอน้องผมสั้นคราวที่แล้วมาก็ขับEV
ใช่
มาก็ไม่มีปัญหาอะไรไ
ไอวีไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ใช่
ม่มีปัญหาตัวน้องเขาไม่มีปัญหาตัวรถไม่มีปัญหา
ไอ้
ตัวเมียคุณมีปัญหา
น้องผมมา เขาดูคลิปเขาบอกเดี๋ยวเจ๊บอกนะ
มีเนาะ
ไม่หรอกครับเอาจริงๆเจ๊เขาไม่ทำร้ายแขกรับเชิญหรอกครับ
ใช่ครับ
ทำร้าย
เพราะไอ้คนที่
เขาทำร้ายผัวเขา
ไม่สิ่งที่อยากดูก็คือทำลายผัวเนี่ยเลย
เขาทำร้ายผัวเขา
เอาอยากเห็นใช่ไหมเอาอยากเห็นแล้วอ่ะอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็น
ไอ้เหี้ย
เชียร์เจ๊แล้วอ่ะ
แล้วอยู่ในที่เจ้าของช่องแม่งยืนอย่างนี้แล้ว
ถามตรงถามตอนนี้เลยตอบตรงๆเลยอยู่ข้างเจ๊หรืออยู่ข้างพี่
คือเป็นไง
นี่
พูดมาเลยอยู่ข้างเจ๊หรืออยู่ข้างพี่พูดดีนะพูดดีนะพูดดีนะ
กู กูตอบเลยกูอยู่ข้างเจ๊
เจ๊บีเขา
ตอบไม่ถูก
คนดีกว่าเยอะ
ตอบไม่ถูกเลยอ่
ใช่ใช่
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
ะยังไม่เคยเจอเจตัวจริงเลยอ่ะ
ทุกวันนี้ยืนข้างเจ๊
น่ารักเจบีน่ารัก
ใช่
อ้าวอยู่ดีมึงก็เดินออกไป
อยู่ทั้งคู่ไม่
ยืนออกไปถืออะไรมา
มิกนี่ไง
อ๋อมีเสื้อให้ด้วย
ใช่อ่ะทำไมอ่ะ
ครับ
อ้าว
สุดยอด
ท็อกซี่เข็มเหมือนกันไงอันนี้เสื้อนากาตะครับ
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณค่
เย
โอ้
ขอบคุณ
ะ
้
มากนะครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
วันนี้
ครับพี่
มากเลย
โหพารถ
ขอบคุณมากนะครับ
พี่เบียร์ที่เชิญมา
สวยๆมาโชว์ขอบคุณ
ครับ
เสื้อนี่ก็ใส่นานนะคะที่ขาขึ้น
ครับ
แล้วก็ฝาก25G นะครับ
โอ้ 25G
ฝากด้วยครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะครับแล้วก็ฝากอย่างนะครับขอบคุณคุณพ่อหลังกล้องนะครับไม่ต้องถ่ายนะเพราะ
อันนี้
ใช่
รายการนี้กูไม่ให้ผู้ชายออกเว้ย
โอเคครับ
โอเครายการตามใจเจ้าของช่องนะครับ
ไม่หันไปให้ดูด้วย
เออ
แล้วก็อ๋อลืมฝาก
ครับ
ช่องทางการติดตามเผื่อจะไปดูแต่น้องเขาไม่ค่อยลงรูปนะ
อ่า
ไม่มี
น้องพลอยไม่ค่อยลงรูป
อ๋อไม่มี
ช่องทางติดตามไม่มี
มี Facebook ให้ได้ไหมให้ได้ไหม
ได้
เผื่อแบบพวก
แต่ชื่อยาวมากเลยนะ
แฟนคลับจะได้ตามไปชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรฮะ
วิภาพร
โอเค
สะกดไงสะกดไงไล่ไปเลยเอาตั้งแต่ตัวแรกเลยเอามา
WIPAPORN
โอเค
แล้วก็ P ตัวใหญ่จุด แล้วก็ SRI
ก็เดี๋ยวเบียร์ก็ขึ้นให้เขาอยู่ดี
ยัง
ก็จริงๆมัน
ยังไม่จบอีก
ตอนคิดนี่
ยาวมากมันยาว
เพราะเดี๋
ทำไมมันยาว
มันยาวจริง
ยวให้เพจพี่เบียร์เขาแท็กไปนะครับ
ได
อันนี้
้
ใครก็ตาม
Facebook หรือบอกที่อยู่เลยครับเนี่ย
จริงก็ว่าอยู่
นะครับ
นะครับเพราะน้องเขาก็เกิดแล้วว่าเขาอยากจะได้รถเพิ่มเผื่อใครมีรถเขาเรียกอยากจะแบ่งปันก็ทักเอาไปคุยกันเอง
ทักกันนะครับก็
ใช่ใช่
แต่ถ้าอยากได้รถสวยๆก็มาที่นี่มาลองดูนะครับมาลอง
มาที่นี่ 25G นะครับ
ใช่ใช่
ติดต่อตามเบอร์
อ่ะเราพบกับรายการ รถเธอเราเท่ใหม่
ขอบคุณครับ
แทนรถเขา
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เราเท่
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับ
ตั้งใจชิบหายรายการนี้
ค่ะ
เออเน้นอยู่คนเดียวเฮีย
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot on my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up.